สวัสดีครับ คุณพี่ดูอะไรดีครับ หารอกตกปลาเหรอครับ คุณพี่ครับดูรอกตกปลาหรือเปล่าครับ
เถ้าแก่ อยากได้รอกจักโตหนึ่ง
เอาประมาณราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เอาแบบมันดีๆเถ้าแก่สิซื้อให้ลูกจักโตหนึ่ง
แล้วหาราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ที่นี่มีทุกราคาเลยครับ
เอาแบบดีๆเด้อเถ้าแก่ เรื่องราคาบ่เป็นหยังดอก
นี่เลยนะ รุ่นนี้ออกมาใหม่เลยครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาทนั่นเองครับนะ
ฮะ รอกอีหยังนี่ มันคือมาแพงแท้
เนี่ยรุ่นนี้ครับพี่สุดยอดเลยเป็นรุ่น top ๆเลยนะ ของยี่ห้อนี้ก็เลยเนี่ยกันน้ำเค็มด้วย ทุกอย่างนี่มัน perfect หมุนลื่นมากเลย
เศร้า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 เถ้าแก่ แพงป่านนี้สิมาบอกอีพ่อไปขายควายมาซื้อหรอมา
อุ้ย ถึงขนาดต้องขายกล้วยกันเลยเหรอเนี่ย
เถ้าแก่แล้วมันมีตัวอื่นให้เบิ่งบ่ที่มันราคาถูกกว่านี้
อ่ะ เอาตัวนี้ไป อีพ่อจะได้ไม่ต้องไปขายกล้วย
แล้วมันจักบาทละเถ้าแก่
ร้อยเก้าเก้า
อันนี้แหละเถ้าแก่
สแกนหรือเงินสดครับ
สแกนเด้อเถ้าแก่